ผมชื่อสุนทรยี่สุนเทศ อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ผมเกิดที่นี่ แล้วก็มาใช้ชีวิตจริงๆก็นู่นไปอยู่กับพี่สาวอยู่พักไปอยู่สวนทุเรียน แล้วก็กลับมาตอนมีครอบครัวแล้วก็มาอยู่ที่นี่จริงจัง วังกุ้งเดิมเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาทำนาเกลือแล้วก็น้ำเขามากักไว้เพื่อจะทำนากุ้ง มันก็เกิดเป็นลูกกุ้งขึ้นมา โดยไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นก็เริ่มทำวังกุ้งกันกัน ที่นี่น่าจะเป็นที่แรกๆที่ทำวังกุ้ง เพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่นี่จะทำนาเกลือ แล้วก็ปลูกปลูกพืชชายเลนก็คือทำฟืนสมัยก่อนนี้ แก๊สแก๊สจะไม่มี ใช้ใช้ป่าใช้ป่าชายเลนนี่แหละตัดไม้ไปขาย ปลูกปลูกไม้ไม้ชายเลน มีไม้กระพูไม้แสมอะไรนี่ก็จะตัดไปขายเพื่อแลกมามาเป็นเงินแล้วก็จะได้มาใช้มาซื้อจับจ่ายใช้สอยเมื่อก่อนนี้กันดารมากที่นี่ไม่ค่อยมีใครอยากอยากอยู่เท่าไหร่ ยุงก็ชุม แล้วก็เดินทางไปตัวเมืองก็ใช้เวลานานเพราะว่าเรือเครื่องไม่มีต้องใช้เรือแจวเรือพายไปก็ใช้เป็นเวลาครึ่งค่อนวันก็จะถึง ถ้าเจ็บป่วยมากๆก็คงไปไม่ถึงโรงพยาบาลคงจะตายซะก่อน เพราะว่าเดินทางลำบากเวลาน้ำแห้ง น้ำทะเลนี่ก็จะแห้งก็จะแห้งสุดๆเลย เรือเครื่องเรืออะไรก็อาทีอาจจะไปไม่ได้เพราะน้ำมันแห้งมันลงแห้งเลย มันไม่เหมือนทางเหนือทางเหนือยังมีน้ำกักไว้มั่ง จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนก็ยังค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ มีกุ้งปลาเยอะก็เกิดขึ้นแต่ธรรมชาติของมันเองตามคลองก็หาได้ไม่ยาก แต่สมัยนี้เลี้ยงกุ้งอาจจะไม่ค่อยได้ได้ได้กินนะเพราะสิ่งแวดล้อมมันเสียไปหมดแล้วเลี้ยงก็แทบจะไม่ค่อยพอได้น้อยคือได้ได้น้อยก็อยู่ลำบากเหมือนกันสมัยนี้เพราะเมื่อก่อนที่ทำได้ดีเลี้ยงกุ้งอย่างเดียวกินเลี้ยงกุ้งขาวธรรมชาติก็พอกินแล้วไม่ต้องไปทำอย่างอื่น คุณพ่อของผมมันเป็นคนที่อื่นก็มาจับจับจองที่ที่เนี่ยที่มาก่อนเนี่ยไม่มีใครอยากได้มันเป็นป่าชายเลนทั้งนั้นบ้านช่องก็ยังไม่ค่อยมีผู้คนไม่ค่อยมี ก็อยู่ลำบากเพราะน้ำจืดก็ไม่มีใช้ น้ำเค็มปลูกอะไรก็ไม่ได้ คนก็ไม่อยากอยู่ยุงก็ชุม พอมืดเนี่ยยุงมาแล้วถ้ากินข้าวกินอะไรหรือว่าทำกับข้าวต้องรีบทำก่อนมืด ถ้ามืดมานี่ยุงนี่มาเต็มเป็นลูกๆเลยเนี่ยกัดต้องเข้ามุ้งนอนอย่างเดียว สมัยก่อนนี่ยุงชุมมาก แล้วก็คุณพ่อก็มามาจับจองก็มาขุดเข้ามาอยู่ก่อนสหกรณ์หน่อยคุณพ่อผมมาก่อนแต่ย้อนกลับไปก็ลงสักหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วผมนั้นยังยังเป็นเด็กอยู่แต่ที่จำความได้ แต่วังกุ้งจริงจังเนี่ยจะมาเริ่มทำกันจริงๆก็ ก็ผมโตแล้วอายุก็ประมาณสัก สิบห้าสิบหกเนี่ยก็เริ่มทำวังกุ้งมาบุกเบิก ทำวังกุ้งกันก็ แต่วังกุ้งนี่ก็จะลักษณะก็เหมือนนาข้าว คือจะต้องขุด คันล้อมรอบก่อน มองมองแล้วก็เหมือนนาข้าวแต่เขาจะมีร่องร่องรอบๆเพื่อให้กุ้งอยู่ในในนั้นมีน้ำมีน้ำอยู่แล้วก็น้ำก็ท่วมเราตักน้ำเยอะๆก็เอาน้ำมาท่วมพื้นไว้ เพื่อให้กุ้งจะได้หากินบนพื้น แล้วต้นไม้เอาไว้ไม่ได้เพราะว่าวังกุ้ง เนี่ยก็ไม่เอาไว้ต้นไม้ให้เป็นที่เตียนคือพื้นที่จะได้เอาไว้กุ้งจะได้ขึ้นไปหากินได้
ไม่เก่งไม่รู้จะทำ